เครื่องดื่มเป๊ปซี่ โซฟี Cooling Fresh Natural น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย
เราจะเปิดโอกาสให้สาวๆได้รู้จักคุณมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งดับไฟดีกว่าดูกันไปยาวๆเชิญครับ
ชมค่ะ
ผมเป็นคนชอบไปออกกำลังกายครับ เวลาว่างก็จะชอบไปยิมไปวิ่งอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็นอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยผมก็มีงานอดิเรกอีกหนึ่งอย่างก็คือเล่นกีตาร์ครับ จะเล่นเป็นแบบ fingerstyle fingerstyle ก็คือจะดีดทีละสายครับ แล้วก็ fingerstyle จะเก็บโน้ตหมดทั้งเพลงก็คือ เรามีแค่กีตาร์ตัวเดียว ไม่ต้องมีนักร้อง ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีอื่น ที่ชอบเล่น fingerstyle ก็คือเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยน เสียงเป็นอย่างนี้เสียงโทนเดียวเราก็เลยร้องเพลงไม่ได้ ก็เลยเล่น fingerstyle ครับผม จริงๆ fingerstyle เนี่ยหัดมาตั้งแต่มัธยมแล้วครับ เพื่อนๆก็บอกว่าเล่นเพราะคิดว่าตัวเองเล่นเก่งไหมล่ะครับ ก็คิดว่า กลางๆแล้วกันครับ นักดนตรีที่เป็นไอดอลที่เล่น fingerstyle ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคนเกาหลีที่ชื่อซังฮาจุง ตอนมีแฟนก็มีเล่นกีตาร์ให้แฟนฟังบ้างครับ อยากจะฟังผมจะเล่นให้ฟังแน่นอนครับ จะมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับทุกๆเรื่องอะครับ สมมุติว่า เวลาคุยกับแฟนแล้วทะเลาะกัน เราจะมีเหตุผลตลอด เราจะชี้ให้เขาดูว่า จุดนี้นะ คุณทำผิดที่จุดนี้นะ ผมทำผิดตรงจุดนี้นะ แล้วเราก็ขอโทษกัน เราก็คือจบจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน ข้อดีของการเป็นคนมีเหตุผลเนี่ยครับ ก็คือเราเป็นคนใจเย็น คิดอะไรก่อนที่เราจะทำมากขึ้น ข้อเสียก็คือบางทีมันก็ต้องนั่งเหนื่อย เถียง ทะเลาะกับแฟนเราก็ต้องเถียง เถียง เถียงกัน ถ้าเขาไม่เปิดรับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็อธิบายเหตุผลของเราอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ว่าเถียงสิ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่ทุกคนนะครับ เป็นคนใจเย็นไม่โกรธมีเหตุผล ช่วยรับผมไว้พิจารณาสักคนนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
โอ้ หายากนะ
ผมไม่ได้เข้าข้างหนุ่มโสดเลยนะแต่ใครปิดไฟแปลว่าผิดปกติใจเย็นเล่นกีตาร์
เออ เฮ้ยดี โอ้
ฐานะมหาเศรษฐี
แล้วหน้าตาก็ดูดีแถมมีอะไรให้พี่
เฮ้ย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 
จับเขาอีกเหรอ
นี่ อะไรอะไร
พี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มี
อย่าไลน์มาอย่าไลน์มาอย่าโทรมา
จับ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 อันนี้บ้างครับ จับจับคนนี้บ้างก็ได้
ลายลายน้องอะไรนะคะ
ลายนะครับ
พี่ต้องการฟัง finger อะไรนะ
fingerstyle
พี่มีหลายสายมาดีดพี่สายไหมจ๊ะ
อ่ะ <laughs> อย่าเรียกว่าดีดเรียกว่า ดีกว่า <laughs> เรียกว่าดีกว่ามากีตาร์ <laughs> มีคนเคยบอกไหมว่าบางมุมคุณอาจจะดูน่าเบื่อ
ทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับทำงาน
โถยังเบื่อตัวเองเลยเหรอ
หกหกหกวัน
ฮะ
ทำงานหกวันก็จะหยุดวันเดียวแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าถ้ามีแฟนเราก็
เหรอ
สามารถปรับได้
เออ
เราพาคุณไปกินข้าวนอกบ้านไปเที่ยว อาจจะสัปดาห์หนึ่งสักสามวันหรือว่าสองวัน
เราปาร์ตี้กินไหม
อ่านิดหน่อยครับมีบ้างใช่
นิดหน่อยนะ
เออเออ
เพราะเพราะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
อ่านเหรอรายการนี้
ตอนตอนตอนก็มีนิดหน่อย
ได้เหรอ
อ๋ออยู่นู่นก็มีนิดหน่อยครับเอ
เฮ้ยอย่างนั้นก็ไม่ได้ติ๋มขนาดนั้นแล้ว
อ ไม่ได้เต็มไม่เต็มก็มีมีความบันเทิงในชีวิตตามสไตล์เด็กนอก
ดีดีดีอ่ะได้อยู่
เอาล่ะเพราะนั้นเรารู้จักหนุ่มโสดมาพอประมาณครับก่อนที่สาวๆจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายคุณเลิฟกูรูครับ
ค่ะ
สามคำถามจากคุณนั้นสำคัญมากเพราะคำตอบของเขาจะเป็นการตัดสินใจของสาวๆยี่สิบแปดคนที่ยังเหลือครับ ข้อหนึ่ง
เวลาที่โมโหที่สุดในชีวิตที่เคยมีอ่ะเป็นยังไง
เคยโมโหฟิวส์ขาดครั้งหนึ่งเลยแต่แค่ครั้งเดียวนะครับในชีวิตก็คือ เราก็เราพูดเสียงดังเราตะโกนเราแบบเราด่าเลยเพราะว่าครั้งนั้นมันมัน
หยาบไหมคำหยาบไหม
มันฟิวฟิวขาดละ
คำหยาบไหมคำหยาบเลยไหม
นิดนึงครับนิดนึง
เฟี้ยงของไหมปาโทรศัพท์เลย
ไม่มีครับแค่เหมือนตะคอกเสียงเฉยๆ
อ่าว่าไอ้บ้า อย่างเงี้ยหรือว่าไง
โอ้ยตาย
มัน
โอ้
ฟิวขาด
มียังไง
รุนแรงเชีย
มากๆ ฟิวขาดมากๆ
ฟิวขาดไอ้บ้าไอ้เหี้ยเหรอ
โอเคข้อที่สองอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่า เกิดเจอความสัมพันธ์ แบบสามคนอีก แบบที่เคยเจอแบบคนนี้แบบรักมากเลยผู้หญิงคนนี้ถูกสเปคทุกอย่างคุณจะทำยังไง
ถ้าเราจะมีความรักครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ เรา อยากได้คนที่ซื่อสัตย์แล้วก็
เออ
เรื่องเรื่องหนึ่งเลยที่แบบว่าถ้าเราเป็นแฟนกัน
เออ
เราควรจะ เช็คมือถือกันได้ คือคุณดูของผมก็ได้
เอ้า
ผมดูของคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเขามี
ครับเพื่อมันสร้างความเชื่อใจ
มันมีบาดแผลมาไง
อ๋อผมเข้าใจว่าเขาเคยโดนมา
ใช่ครับ
เออ
แต่จริงๆกรณีของกรเนี่ยคืออ่ะถ้าว่ากันถ้าเราจะมาดูความสัมพันธ์สามคนเนี่ยผมไม่
ใช่
อืม
ได้พยายามพูดเรื่องเก่าของคุณนะ
อืม
เหมือนกรมาทีหลัง
ใช่
อ่ามันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดกรมาก่อนเนี่ยจะยากกว่า
อืม ยากกว่า
อืม
อ่ากรมาทีหลังบางทีมันก็อยู่ในเข้าโหมด standby กันไปอ่ะแต่
อืม
เออ
สุดท้ายเขาก็ไม่มาก็รอฟรี
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณลองเป็นฝ่ายมาก่อนสิแล้วก็มีคนเข้ามาอ่าอีกเรื่องหนึ่ง
มันเจ็บปวดนะ เจ็บนะ
อันนี้แตกหัก
อืม
อืม
โอเคก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะ
อืม
อยากได้ความซื่อสัตย์ในระดับที่เรียกว่ามือถือต้องดูกันได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
เรียกว่าอยากเจอคนจริงใจ
มีไหม
มีไหม
ไหมแถว
แถว
แถวนี้
นี้
นี้
อ่ะ
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออข้อที่สามครับ
แถวนี้มีหรือเปล่า
ข้อที่สามกิ๊บอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าไปเดินช้อปปิ้งกันไปเดินเที่ยวกันก่อนอยากได้มากเลยกระเป๋าใบนี้ชอบมากเลยอยากได้ วันสำคัญด้วยนะ อืมแต่ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นแต่เป็นวันสำคัญประมาณหนึ่ง
คืออันนี้ วันพระใหญ่เลยวันพระใหญ่เลย
พระพระใหญ่
วันพระใหญ่เขาไม่ได้ไปเดินซื้อกระเป๋า
อ๋อโอเค
อาจจะซื้อสังฆภัณฑ์
วันสำคัญอ่ะ
อ่ะอยากรู้อยากรู้ว่า
สำคัญแบบเบอร์วันเกิดเลยกัน
อ่าเพราะว่าเขาเป็นคนมีเหตุและผลไง
ชาแนล
เออ
ไม่
เฮ้ยไม่สบายเหรอไม่สบายเหรอ
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่เป็นไรลมบ้าหมูเหรอไม่ไม่
อยากได้อยากได้อยากได้กระเป๋า
อยากได้อยากได้
ไม่สบายเหรอ
ป้าอยากได้กระเป๋า
อ๋อมองตัวนี้นึกว่าลมบ้าหมู
จริง
เออ
กำเริบ
ๆจริงๆจริงๆผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆผมเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ยังเข้ามาช่วยได้ยังไม่ถึงปีเลยถ้าแบบ
อืม
ด้วยมูลด้วยมูลค่าต้องดูก่อนว่าเราไหวหรือเปล่า
อ่า
อืม
ถ้าเราไหวเราก็เต็มใจจะซื้อให้นะครับ
อ่า
อืม
ต้องดูมูลค่า
แล้วแล้วถ้าเกิดไม่ไหวอ่ะก่อนจะ
ไม่ไหวไม่ไหวก็จะบอก
มีวิธีจัดการยังไง
ก็จะบอกตรงๆครับว่าอันนี้มันแพงเกินไปนะเรา เราถึงเราจะมีโรงงานแต่ว่าเราเราไม่ได้ใช้เงินตามใจได้พ่อแม่ไม่ได้ปล่อยให้ใช้ตามใจขนาดนั้นนะครับ ก็คืออยากได้เราต้องหาเอง
อืมโอเค
เอาละฮะ
นะ
เป็นสามคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเหลือเกินขอบคุณมากครับคุณกุ๊บกิ๊บครับ
อ่ะ <laughs>
ดีดีดี
ดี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 อยากรู้อยากรู้
ทีนี้สาวๆ เขาเจ็บมานะ
เออ
เขาต้องการความซื่อสัตย์ถ้ามันเปิดกันชนิดที่ว่าแลกมือถือกันดูได้เขาก็จะสบายใจแต่ผมว่านี่เป็นประเด็นหลายคนอาจจะไม่รู้สึกแบบนี้คนเราเติบโตตามประสบการณ์ที่ตัวเองได้พบนะครับซึ่งบางทีมันไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้ทัศนคติอาจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นหนุ่มโสดคุณต้องยอมรับตรงนี้
ครับผม
มันมีผลต่อการเปิดไฟปิดไฟและสาวๆถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ อะไร
หมดอะยังอ่ะหมดอะยัง
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
เหลือเยอะนะเนี่ย
ดับไปสิบคนหรือยี่สิบคน
หวายต้องยี่สิบคนแน่
โอเค
อุ้ยเหลือเยอะมาก
อาโป ฆ่าฉันดีกว่าที่จะมาดูมือถือฉันใช่ไหม
อ้าว
คือจริงๆอะหนูรักเขานะ
หนูรักเขาเลยเหรอ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เดี๋ยวหนู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านไปสิบห้านาทีเรารักเขาแล้วเหรอ
เคลียร์ก่อนหนูรักเขานะ เออ
เออเขาน่ารักแต่ว่าเรื่องเช็คมือถือแบบบางทีเราอะมีเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
อืมเข้าใจอันนี้เข้าใจเลย
เออ แต่แต่น่ารักจริงๆนะคะ
อืมแต่มุมนี้อยู่ด้วยยากไอเราก็ไม่น่าไว้ใจซะด้วย
หนู
อ่า
หนูรักใครรักจริงไม่ทิ้งแน่นอน
อ่า นั่นแหละเชอร์ดิล่า
ค่ะ
ทำไมคุณดับไฟ
เรื่องโทรศัพท์แหละ ถ้าเขาแบบเราเป็นนางแบบใช่ไหมนะ แล้วแบบเวลา เอฟ ซี ทักมาเชยล่าเธอสวยนะเซ็กซี่มากเลยอย่างเนี้ย
พูดเร็วติดกันเลยดูเหมือนเอ๊ะ
ไม่ไม่เคยมีเคยมีเคย
ติดกันเอ้ยมันใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
มีค่ะ
เออเออแล้วไงส่งมาอย่างงี้แล้วไง
เคยมีเคยมีแล้วแบบแฟนเก่าหนูจะเหมือนจะฆ่าหนูให้ตายตรงนั้นอ่ะหนูก็แบบโอเค แล้วแบบแฟนไม่ได้เช็คโทรศัพท์นะแต่หนูไปอาบน้ำแล้วมันตึงๆขึ้นมาแค่นั้นอ่ะ
อ๋อแล้วเธอโชว์หน้าจอ
ใช่หนูแฟนเกือบผูกคอตายมั้งวันนั้น
อ๋อนี่ก็ เฮ้ยกูเป็นแฟนกูก็คิดเธอสวยหน้าไอ้อะไรวะ
มีเยอะค่ะเยอะมากมีวันละร้อย message เลยยิ่งต่างชาติเยอะมากจริง
เฮ้ย ส่งมาหลาย
อ๋อ
direct message เนี่ยเหรอ
ๆค่ะส่งนู่นส่งนี่ของตัวเองมาให้ดูบ้างโอ้ยเยอะแยะจริงๆอันนี้ใช่
โอ้ยเหรอ
ปัญหาหลักมากคือแล้วแล้วเราทำงานนางแบบเราต้องการยอด follow เราต้องการยอดติดตามมันยากกับงานเราด้วย
อ๋อคุณก็เลยจะต้องอ่ะยอมทนดูของคนทั่วโลกแล้วโอเคเพื่องาน
หนูหนูก็ชอบบางครั้งก็ไม่ใช่
เออดีเดี๋ยวเอางี้
หนูก็ไม่ติดเออ
เอางี้ละ นี่พูดแทนหนุ่มโสดเลยนะเออขอบคุณที่ดับไปเถอะ ดับไปเถอะมึงอยู่ด้วยยากจริง ปุ๋ย ยังไงเรา
จริงๆ ชอบ เรื่องหนึ่งคือเรื่องของโทรศัพท์อะค่ะ
ครับ
โดยปกติอะเป็นคนที่ให้พื้นที่ส่วนตัวแฟนมากเวลาที่เรามีแฟน
อืม
เราถามว่าเราอยากจะดูโทรศัพท์เขาไหมเราก็อยากดูแหละค่ะแต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำแบบนั้น
อืม
ด้วยความที่เราก็ไว้ใจเขาเนาะแล้วเราก็กลัวเขาหาว่าเราแบบไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาอะไรแบบนี้แต่พอเป็นเขาอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันสบายใจมันสบายใจทุกอย่างเลย
อืม แต่เรายินดีให้เราดูให้เขาดูของเราไหม
สบายมากค่ะเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อใจกันมันไม่มีอะไรต้องปกปิดอยู่แล้ว
อ่าโอเคประเด็นเรื่องดูโทรศัพท์นี่มันเป็นวาระแห่งชาติจริงๆนะ
จริงนะ มันเป็นวาระแห่งชาติ
แต่ก็นั่นแหละฮะแต่ละคนก็มีเหตุผลที่ต่างกันไปหนุ่มโสด แหมงานหนักมาที่คุณแล้วครับ
ได้ครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงยี่สิบคนเขาโอเคในความเป็นคุณนะแล้วคุณต้องปิดไฟสิบแปดคนเนี่ยพูดอะไรกับสิบแปดสาวโสดหน่อยสิครับ
เอ่อ
ที่คุณต้องปฏิเสธเขาเรียกว่าโอ้โหล็อตใหญ่
เกินคาดครับขอบคุณมากนะครับ
อยากให้ผัวที่บ้านมาดูมากเลย
แค่นี้ฮะ
สุภาพเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ เหรอ
ภาพกับ
เกินคาดมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณ
ภาพเนี้ย
เนี่ยคนสุคนที่แบบว่าถ่อมตนก็ถ่อมตนนะ
ดีมากเลย
เออ
เป็นเรานะ
เป็นไงคุณต้องปิดไปสิบแปดคนคุณเนี่ยเกิดเอาอะไร
คุณไงคุณรู้สึกยังไงครับ
ผมอะฮะปิดเฟซบุ๊กคนนะฮะ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
น้อง บารมีน้องไม่ได้อะพี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
โอ้บารมีน้องไม่ถึง
บารมีเลยอะ ใจคำว่าบารมี
คือเอางี้ละกันคือถ้าคนไหนพี่ไม่เดินไปน้องปิดตัวเองไปเลยละกันพี่เกียจเดิน
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
อยู่รอดไปได้ยังไงไม่ดงส่งเนี่ยฮะ
<laughs> น่ารักหนุ่มโสดน่ารักเพราะนั้นโอเคด้วยความน้อมน้อมเลยครับไปสิบแปดคนครับ
น่ารักน่ารัก
เชิญค่ะ